โอเค ครับเรียบร้อย โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์ สกิล บางอย่างที่อัปเกรดมาจาก สมุดเขาชื่อว่าอะไรนะ สมุดอันเนี้ย ผมได้อัปเกรดเป็น เป็นอันเนี้ย ผมก็อ่านไม่ออกหรอก แล้วมันสามารถทำอะไรได้ เรามาดูกัน นะครับ ขุดบล็อกอย่างอื่นได้ทีละหนึ่งใช่ไหมฮะ ขุดทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง มาแหลก ทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมฮะ แต่มันจะขุดเร็วบางไปหน่อยหนึ่ง ขวานก็เหมือนกันฮะ โอเคฮะ แล้วเรามาดู จอบมันฮะ ขุดเพชรหนึ่งก้อน ปุ๊บ หนึ่งไม่ใช่ไหม สาม สอง สี่ สาม มาเก็บกันได้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เก็บกันนานฮะ ขุดในดันเจี้ยน ปึ๊บ นี่ก็คือ มัสเอ็กซเรย์ แต่สามารถ สกิลนี้สามารถใช้ สำหรับโคกับไดมอนด์เท่านั้นฮะ อย่างอื่นใช้ด้วยไม่ได้ เช่นลาปิส ดูฮะ ลาปิส หรือลิปิส อะไรก็ไม่รู้ฮะ ปุ๊บ ดูฮะ ดูว่าแหลกนิดหน่อย ปุ๊บ ดูได้หกใช่ไหม ถูกต้อง ดูฮะ อ้าว เฮ้ย ลาปิสมันคูณสองได้ด้วยเหรอ นี่ เพื่อความมั่นใจแล้วก็กด โอ ฮะ เพื่อความไม่ประมาทเดี๋ยว delete delete diamond ไว้ให้หมด delete อันไหนไม่จำเป็น delete ให้หมดก่อนฮะ ดูฮะ เรามาดูกัน อยู่ไหน ลาปิส นี่นะฮะ มาดูนะฮะ มาดูกัน ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม กด ปุ๊บ เฮ้ย ลาปิส ได้คูณสอง อันนี้ธรรมดาได้สี่ถึงหกนะฮะ คูณสองจะได้ประมาณ ยี่สิบกว่านะฮะ โอเคฮะ โอ้ย คูณสอง จะคูณสองได้เฉพาะเป็นแบบผงนะฮะ เช่น โคร เช่นโคนะฮะ เวลาชกไปแล้วเป็นผงก็จะเป็นโคลาปิส แล้วก็ ไดมอนด์ฮะ นะ โคได้สอง นี้ได้สี่ สี่ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ดูอันนี้ไม่ได้วางฮะ ปุ๊บ ได้มาห้าอัน ปุ๊บ โอเคฮะ นี่ก็คือ มอด มอดอีกมอดหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นมอด ที่หายากมากๆดูนะฮะขุด ปุ๊บเนาะ ขุดให้เยอะๆ ขุดให้เยอะๆแล้วก็ดู ฟุบหนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ด สอง สองเม็ดหรือสามสองเม็ด หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดปึ๊บสองเม็ด
ไม่สามารถใช้ซอมบี้หมูได้
ได้สิบสองแล้วนะฮะวู วู โอเคอันนี้มาเมื่อกี้ได้สิบสองเม็ดอันนี้มาขุดสามบล็อกนะฮะ ได้ยี่สิบเม็ดได้มาแปดเม็ดฮะ ดูฮะ เมื่อกี้ อ๋อเกือบ โอ้ดูนี่ฮะ
เนเจอร์มีปราสาท
อ๋อ โอเคฮะมันก็มีใน นี่เป็นบ่อลาวาที่ใหญ่มากๆนะฮะ และนี่
ตัวพ่นไฟ เจอแล้วตัวพ่นไฟ
นี่ก็คือบล็อกไดมอนด์ โอเคฮะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ย่าแม็กดูเอาดิ
อืม
มันเป็นเมืองมีขนม